3 วิธีจัดการกับอารมณ์ต่างๆ เพื่อเปิดรับเรื่องราวสิ่งที่ดีค่ะ วันนี้โค้ชแบ่งปันคำสอนครูสิตาค่ะจากคลิปมหากาพย์ God Power เมื่อคุณดูมหากาพย์21 วันเลเวล1แล้วนะต่อด้วยมหากาพย์ God Power คุณจะมีพลังค่ะ วันนี้กับ 3 เทคนิคกับการจัดการอารมณ์นะคะในชีวิตของคุณเพื่อเปิดรับเรื่องราวที่ดีวันนี้นะคะอารมณ์ดีนะคะมันถือว่าดีค่ะเรารับมัน แต่ถ้ามันเกิดว่ามันเป็นอารมณ์เชิงลบนะคะเราจะต้องจัดการกับมันเพราะมันจะนำพาเรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาอารมณ์เชิงลบมีอะไรบ้างหรอนะคะโมโหหงุดหงิดท้อแท้เหนื่อยหน่ายอกหักดราม่านะคะไม่สบายนะนี่แหละค่ะคืออารมณ์เชิงลบวันนี้เรามาจัดการด้วยนะคะ3เทคนิคนี้เลยนะคะหนึ่งเลยเมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าคุณกำลังจะปี๊ดนะคะคุณกำลังจะร้องไห้หรือคุณกำลังจะโมโหนะคะให้คุณนะคะดึงสติค่ะจับตัวเองให้ทันนะคะและรีบนะคะไปมองดูตัวเองที่หน้ากระจกค่ะเวลาเราจะปี๊ดเวลาเราจะโมโหมันเป็นยังไงหรอหน้าตานะคะมันเป็นแบบไหนหรอนะคะมันน่าดูหรือเปล่านะคะไปดูตัวเองในกระจกนะคะเมื่อคุณจับสติแล้วไปมองดูตัวเองแล้วมันน่าดูไหมนะคะที่จะเปิดรับเรื่องราวที่ดีหน้าตาโมโหแบบนี้นี่หรอนะคะ นะคะและ2เลยเมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าเฮ้ยเรารู้แล้วเราก็จะกำลังจะปี๊ดเรากำลังจะโมโห2ให้เราโอบกอดตัวเรานะคะโอบกอดตัวเราแล้วบอกกับเขาว่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอโทษนะที่ฉันกำลังจะโมโหว่าฉันกำลังจะดึงดูดเรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาโอบกอดเราด้วยภาษากายค่ะและขอโทษเขานะคะและ3เลยนะคะ3คุณจะต้องพูดภาษาใหม่ๆให้กับตัวคุณค่ะพูดในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นฉันนี่เป็นคนที่มีความสุขมากนะคะฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งฉันเป็นที่รักของทุกคนฉันมีสมองสุดอัจฉริยะนะฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบง่ายดายใส่โปรแกรมใหม่เป็นพลังงานบวกให้กับตัวเราจัดการกับ3วิธีนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดรับสิ่งที่ดีเปิดรับนะความรักความสุขสุขภาพการงานการเงินที่ยอดเยี่ยมนะคะคุณต้องจัดการกับอารมณ์คุณก่อนวันนี้เข้าวัดทำบุญนะทำทุกอย่างเป็นคนดีนั่งสมาธิแต่อารมณ์ไม่ดีชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงค่ะไม่มีสิ่งที่ดีเข้ามาเพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเองจากการจัดการกับอารมณ์นี่ค่ะจึงมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะยอดขายถล่มทลายค่ะนะสิ่งดีๆเข้ามาสามีรักนะคะเป็นที่รักเป็นที่น่าเอ็นดูของผู้คนวันนี้ไม่ต้องเชื่อโค้ชแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะคะ